สีแดงในนามของสิงห์ปทุมจากจังหวัดปทุมธานี
ครับผม
ล่องน้ำสีน้ำเงินพรวิชิตเทพองค์อินจากจังหวัดพิษณุโลก
เอาแล้วปทุมเจอพิษโลก
เนินมะปรางครับวัดบ้านโมงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกเขาบอกวัดนี้ไม่มีแม่น้ำมีแต่ภูเขามีแต่ข้างคาวแต่ทำไมเรือมีทุกประเภทครับหลวงพ่อ
ครับ
เพราะพระทำว่ะ
เป็นเรือพระธรรมครับ
ครับผม
เที่ยวนี้มีเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บาท
ใช่จริงเงินรางวัลสองหมื่นห้าพันบาท
นะครับเที่ยวที่แล้วนี่ได้ไปครึ่งแล้วนะ
ได้ไปแล้วนะ
ครึ่งแล้ว
สิงห์ปทุมใช่ไหม
ใช่พี่
ออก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 มาอีกแล้วจ้า
พอเรือคู่นี้ออกมาลุงนกตุภาพรก็ย้อนมาอีกครั้งหนึ่งดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงในนามว่าสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมอยู่ร่องน้ำแดงเหลือเรือดังเรือดีจากปทุมธานีสนับสนุนโดยบริษัทบุญรอดเทคนิคสิงห์คอร์ปอเรชั่นให้การสนับสนุนสิงห์ปทุมร่องน้ำแดงแต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินจะเป็นใครจะไม่ได้พอพิชิตพอพิชิตดูที่ว่าเทพกินอยู่เรือดังเรือดีจากเมืองพิษณุโลกไล่กอดคอแล้ว
ไล่ก่อนไล่บนไล่บี้ไล่ขยี้เข้ามาแล้วบอลวิจิตเทพงศ์ยิงครับแต่เจอสิงห์ปทุมสิงห์เมืองเย็นสิงห์ก็บริการรายการสนับสนุนตามสายตาเริ่มจะไปแล้วเรียกร้องในนามสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมได้ตอนไหนทีไปแล้วแซงหนีด้วยจ้า
เอาแล้วครับสิงห์ปทุมจะหนีต่อขอบได้หรือไม่ในเมื่อพรพิชิตพรพิชิตเทพองค์อินได้กดเข้ามาไล่กดเข้ามาไล่กดเข้ามาจะทันไม่ทันจะทันไม่ทันพอดูตอนนี้แล้วผลงานน่าจะไม่ทันแล้วมั้งจ้า
เอาแล้วต้องทันยังไงก็พยายามจะตีมีมาสิงห์ปทุมก็ตีไปพรพรวิชิตเทพองค์อินตีมีมาจะตามสิงห์ปทุมไม่ทันแล้วสิงห์ปทุมก็หนี
โอ้ เข้า
เข้าเส้น
เส้นชัยโอ้
ชัย
ครับ
โห
มาได้ตั้งใจกับการผู้ทรงเกียรติ
พัสราว่าให้สู้หน่อยเผื่อมีน้ำสาม
ดูที่ว่าพรนภัสรานั้นพลาดท่าเสียทีให้กับคนสวยเมืองเพชรจากจังหวัดเพชรบุรีไปแล้วหนึ่งเที่ยว
ครับขอตาเขียวไปข้างแล้ว
โดยเลือดของนักสู้จากปากใต้บวกกับสุพรรณบุรีบอกว่าไม่กลัวแน่นอนครับเที่ยวนี้
จะมีน้ำสามได้ไหมหนอ
ครับ
จะขน
พรนภัสราจากอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
เอามังคุดมาแลกกับน้ำตาลแล้วล่ะ
ครับผม
ขนมหม้อแกงด้วยเมื่อวานมาแล้วขนมหม้อแกงขอบคุณ
โอ้ หม้อแกงหม้อแกง
พี่สายชนทัพศรี
ครับผม
นะครับและก็ทีมงานเพชรบุรีทุกท่านวันนี้น้องบอยศรีสยามนะครับพิพิธภัณฑ์วัดม่วงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ราชบุรีครับ
ดูที่ว่าจะมีน้ำสามหรือเที่ยวสิบสามหรือไม่
ขอลองกลับตาดูครับพระพรน้ำลา
ใช่ต้องถามใจนครนภัสราครับ
ใช่ถ้าสู้ได้แปะเอ้ยสู้หน่อย
ว่า
สู้น้อยหงายขลังหงายท้องช่างมัน
ไม่รู้นะพรพัฒรากับหมายบ้านปันมือทำผลงานที่จะเข้าวัดหลวงพระอารามหลวงให้ได้
เอาละ
เอาละเอาละ
เอาละครับ
มาดูกันเที่ยวนี้นะ
ถ้ามีผลงานในโอกาสนี้อากาศจะแจ่มใสเลยนะครับ
ก็ถือว่ามามาแล้วได้ดีครับ
ใช่
ในอันดับสองสามสี่อยู่นี่แหละ ถึงแม้จะไม่ได้แชมป์ ปล่อยได้ปล่อยเลย
ถ้าพร้อมแล้วปล่อยเลยครับถ้าปล่อยได้ปล่อยเลยครับ
ครับจุดปล่อยทราบเลยนะครับตอนนี้
ทำเชือกไปจ่อมาแล้วนอน จุดปล่อยครับพร้อมแล้วปล่อยเลยครับ ดูที่ว่าพรพัฒราพลาดท่าเสียทีออก
ออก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 หลังสวนมาแล้วจ้า
ดูที่ว่าเรือดังเรือดีจากหลังสวนจังหวัดชุมพรครับดูที่ว่าเรือเรือเมืองผลไม้อยู่ร่องน้ำแดงใส่เสื้อใส่เสื้อสีแดงเจอกับเจอกับร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินก็ใส่เสื้อสีน้ำเงินครับในน้ำว่าได้น้ำว่าคนสวยเมืองเพชรคนสวยเมืองเพชรดูที่ว่าเที่ยวนี้จะสวยจริงหรือไม่จะสวยจริงหรือไม่ไหนเมื่อไอ้หนุ่มหน้ามนคนหลังสวนจังหวัดชุมพรไล่กอดคอมาไล่กอดคอมาดูที่ว่ากอดคอจะหอมสักคอได้ไม่ได้จะหอมสักคอได้ไม่ได้ไหนเมื่อคนสวยเมืองเพชรบอกกลัวโดนกลัวโดนไถสะดือพายหนีแล้วจ้า
หายไรแซงหนีได้ไม่เริ่มก่อนมาแล้วในน้ำพรพระพัตราเริ่มจะกอดแล้วพระพัตราเริ่มจะกอดคนสวยแล้วไอ้คนสวยบอกว่าไม่อยากให้กอดมันหายใจไม่ออกสะบัดหลุดไหมว่าคนสวยจะสะบัดหลุดไหมสะบัดหลุดไหมสะบัดหลุดแล้วจ้า
เอาละจ้าพรนภัสรานั้นเฮ้ยสู้แล้วสู้เขาหน่อยไอ้แปะเอ้ยสู้เขาหน่อยสู้เขาหน่อยขายที่หน้าคนหลังสวนแล้วเอาละไว้เอาละไว้พรพระพัสราไล่มาคนสวยไม่ยอมคนสวยไม่ยอมคนสวยไม่ยอมคนสวยนี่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 เข้า
ใช่
ไอ้ เป้งบอกว่าไม่ไหวเว้ยเป้งสุพรรณบอกไม่ไหว
ครับไปแล้วเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติฉีดให้สองหมื่นบาทครับ
แต่ว่า แม่อรพินบอกว่าชนะ มีให้หมื่นหนึ่ง
มีให้หนึ่งหมื่นบาทเอาแล้วครับต่างคนต่างมีครับ
โอ้โห
ครับเรามองไปจุดปล่อยเรือทั้งสองลำเข้าเทียบทุ่นแล้ว
เยี่ยมขึ้นแล้ว จุดปล่อยพร้อมแล้วปล่อยได้เลยครับ
ลำน้ำสีแดงสิงห์ลำน้ำพรพระเจ้าเสือ จากอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตร
สิงห์ร้ายจากจังหวัดพิจิตรอีกหนึ่งลำครับวันนี้
ร่องน้ำน้ำเงินแม่อรพินจากเทศบาลเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้คุณแม่อรพิน นะครับ มาให้กำลังใจเองเลย นิ่งแล้ ว
นิ่งจริงๆซะด้วย
ดูที่ว่าแม่อรพินจะทำได้หนึ่งเที่ยวหรือไม่ เลบาบ้าแห่งลูกน้ำยมในนามพยัคฆ์ร้ายแห่งลูกน้ำยม ในนามสิงห์ลำนั้นครับเขาบอกว่ากัดไม่ปล่อยครับไปตัวนี้
ชนะเลิศถ้วย
อดีตเคยคอนถ้วยที่สนามวัดหัวดงมาแล้วเมื่อปีที่แล้ว
เอาละครับชนะเลิศมีถ้วยรางวัลพระราชทานพร้อมเงินรางวัล สี่หมื่นบาทครับ
ครับจุดปล่อยพร้อมแล้วปล่อยเลยนะครับ ครับทั้งสองลำต้องนิ่งแล้วครับ
เรือยังไม่นิ่ง
ผายลมเมื่อไรปล่อยเมื่อนั้นครับ ยังไม่นิ่งอีกนั่น ลมเริ่มจะแรงแล้วครับ
ครับฉะนั้นศรีสตึกกับสุภัทรกรเตรียมด้วยนะครับพรภูกรมสิงห์รังสิตนะครับเตรียมด้วย
ครับขึ้นเตรียมไปอยู่จุดปล่อยเลยครับไวเลยครับ
ครับ
ดูครับ
ยังไม่นิ่งครับทั้งสองลำยังไม่นิ่ง
ถ้วยพระราชทาน
ออกมาแล้วจ้า
ขาบอกเราท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับคู่ชิงถ้วยพระราชทานในประเภทสามสิบเมตรพายครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสิงห์น้ำหนักครับเหนือน้ำเลยจากจังหวัดพิจิตรครับใส่เสื้อใส่เสื้อสีเหลืองครับอยู่ร่องน้ำแดงแต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินแม่อรพินแม่อรพินใส่เสื้อใส่เสื้อสีฟ้าครับดูที่ว่าแม่อรพินจะควักกระเป๋าจะควักกระเป๋าได้ไม่ได้ในเมื่อเที่ยวนี้สิงห์ลำนำกอดไม่ปล่อยแล้วกอดไม่ปล่อยแล้วดูที่ว่าแม่อรพินได้ท่าได้ทีฉีกหนีแล้ว
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปแต่สิงห์ลำดำบอกว่ากันไม่ปล่อยแน่ไอ้หมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมฉายานี้มันมาหลายปีแล้วเว้ยว่าได้หมาบ้าเริ่มจะเคลื่อนกันเว้ยเริ่มจะกอดแล้วสิงห์ลำดำสิงห์ลำดำเริ่มจะกอดแต่บอยอรพินบอกว่าไปก่อนเว้ยไปก่อนไปหายใจไม่ออกสะบัดหลุดแล้วจ้า
เอาแล้วตีบอกว่าไม่ไว้ใจสิงห์ลำน้ำครับพอรู้แบบหมาว่าสิงห์ลำน้ำเลยเป็นอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาตีไม่ยอมแล้วไอ้ตีไม่ยอมแล้วตีบอกว่ายังไงยังไงเที่ยวนี้เที่ยวนี้ถ้วยพระราชทานขอให้อรพินไปอยู่บุรี
ว่าแล้วในเที่ยวนี้
รั มย์
นายกอ๋องสบายใจ
ครับเมื่อไรเข้าเส้นชัยกับการพูดตรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินได้เรือร่องน้ำน้ำเงินครับแม่ อรพินจากบุรีรัมย์เป็นเรือชนะแม่อรพินจากบุรีรัมย์เป็นเรือชนะครับพี่น้อง
The winner is แม่อรพิน from Blue Zone. 这轮的获胜者是แม่อรพิน
ครับผม
ครับก็เดี๋ยว